กับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องไป <laughs> สู่ขู่สู่คนนะคะเดี๋ยวถือผ้ามาได้พี่น้องค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง Porn Pharoi ค่ะพี่น้องค่ะ เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วนะคะถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง สำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อพี่น้องเด้อเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่อง Porn Pharoi นะคะ พี่น้องเนาะ เฮ้อมื้อนี้นะพี่น้อง <laughs> กำลังมอยลายพี่น้องค่ะ ไม่ใช่สายยาพี่น้องค่ะ เสาธงมันสิโงยพี่น้องค่ะเสาธงมัน เบิดอายุไขก็เลยมาตัดไม้ไผ่ไปเฮ็ดเสาธงใหม่สมมติเลยไปคุยกับแม่เขาได้หายใจออกข้างปากไว้ <laughs> มาทำกันพี่น้องว่าเอาบุญน้ำกันกะขอฮาโรโปข่าวแก่งบอกนะคะ วันที่11นะคะ มาร่วมงานนะคะบวงสรวงปู่ศรีสุโธน้ำกันนะคะบวงสรวงสั่งบนบวงสรวงแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อบวงสรวง เพื่อที่ขอเฮ็ดขอสั่งเนาะสุภาพรวยเนาะ
จ้ะ
ค่ะก็ยังขาดจตุปัจจัยต่างๆนานาอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับ FC แฟนช่องอยากร่วมบุญมาแอดกาซี ได้เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเนาะค่ะใส่แผ่นทองเนาะค่ะเปิดดวงหนุนโชค เปิดทรัพย์ให้เนาะสุภาพเลยเนาะ
ค่ะ
สิได้ดวงดีดวงแห้งไปน้ำกันเอาละค่ะที่สำคัญเนาะค่ะพี่น้องเนาะที่สำคัญเด้อสุภาพรวยเด้อแกมันผู้หายหลายเด้อพี่น้องมื้อนี้เพราะว่าขออนุญาตบาดคำมาในชุดกรรมกรค่ะมื้อนี้มาในชุดและใส่แรงงานค่ะพี่น้องค่ะบ่แม่นชุดนักข่าวมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะก็เลยแบบบ้านๆไปเลยเนาะค่ะพี่น้อง
อืม
<laughs> ค่ะ ผู้ใดอยากหูแก้งตาใสหูแก้วตาทิพย์เนาะค่ะพี่น้องเนาะเนื่องจากขาดดวงตาเนาะค่ะพี่น้องค่ะปู่ศรีสุโธ19ดวงค่ะพี่น้องค่ะ19 ดวง9
อืม
2 9 18 18ดวง <laughs> จบปะใด เขาจะว่าจบปะใดเนาะแอนเนาะยังก็9 2 9 19เต็ม <laughs> ไม่ได้บอกเลขพี่น้องไม่ได้บอกเลขค่ะ แต่ที่แน่ๆเนี่ย ก่อนที่สิ ร่วมบุญดวงตาปู่ศรีสุโธหรือว่าผู้ใดอยากเป็นหัวใจเนาะค่ะพี่น้องเนาะหัวใจปู่ศรีสุโธนะคะก็ติดต่อแอดมิน Porn Pharoi มาได้เนาะ
จ้ะ
ยังขาดหัวใจปู่ศรีสุโธแล้วค่ะดวงตาเนาะค่ะ18ดวงเนาะค่ะดวงตาลูกแก้วนะคะพี่น้องเนาะสำหรับ FC แฟนช่องเนาะค่ะอยากร่วมบุญนะคะก็อนุโมทนาบุญมาได้นะคะ พี่น้องคะแล้วขอสำคัญเมื่อวานนี้สุภารวยเขาไปขอเลขยุผาขาวเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อวานนี้แอดเดินทางไปขอเลขอยู่ผาขาวเนาะค่ะพี่น้องเนาะซึ่งมีเกจิอาจารย์ดังหรือว่าเมสซี่เนาะค่ะเพิ่นก็ไป เสียชีวิตอยู่หันหลายคน
อืมค่ะ
คนสามัญชนหรือคนธรรมดาเฮาเนาะค่ะก็ไปเสียชีวิตอยู่หัน
ค่ะ
ถือว่าเป็นถ้ำที่ว่าศักดิ์สิทธิ์
อืม
แล้วก็มีเหล็กไหลมีทองคำมีหยังหลายๆอย่างเนาะเฮาก็บ่เอ่ยล่ะเฮาบ่เห็นกับหูกับตาเนาะพี่น้องเนาะได้ยินแต่10บ้านซาหาบ้านรือเนาะค่ะย้อนอยากได้ของของเพิ่นลางคนก็ไปเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นก็เลยเป็นถ้ำที่ว่าศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะเมื่อวานนี้แอดก็ขออนุญาตบาดคำเพิ่นเนาะสุภารวยเนาะเพราะว่าเฮาขอมาเฮ็ดมาสร้างพี่น้องค่ะขอมาปั้นปู่ศรีสุโธก็ซึ่งได้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
โตบักใหญ่เนาะสุภารวยเนาะ
จ้ะ
สามโตเลี่ยงกันซ้ายล่ายอยู่พี่น้องคะผู้ใดเบิ่งคลิปเนี่ยก็ถือว่าเห็นกับตาสามโต
ชัดเจนเลย
เนาะ
จ้ะ
สี่ยังไงให้สูง
427
427เนาะค่ะเลี่ยงกันตัวบักง่ายเลยเด้อพี่น้องเด้อแล้วก่อนสิเข้าทำมันสุภารวย
ค่ะ ค่ะ
ก็คือ เฮาได้เห็นผู้ที่เพิ่นเฝ้าหน้าถ้ำเนาะเฮ็ด
แม่นอยู่ค่ะ
โอ้ยืนพึ่มบึ้มอยู่เด้อค่ะพี่น้องค่ะหน้าเพิ่นแบบ หน้าเก่งขามมากค่ะพี่น้องค่ะ
ค่ะ
ผู้ใดว่าแอดขี้โม่ขี้คุยนี่เด้อพี่น้องเด้อว่าบ่เสือต้องมาหาแอดมิน Pon Pharoi เดี๋ยวแอดมิน Pon Pharoi สิพาไปเบิ่งกับตาเลยพี่น้องค่ะว่าเฮาเห็นอีหลีเฮาค่อยกล้าเว้าสู่ฟังเนาะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เห็นแมสซี่อยู่ในถ้ำนั่งที่แรกเห็นแต่เพิ่นองค์เดียวเด้สุภารวยหน้าขาวงามเด้
ค่ะ
บัดแอดเข้าไปเบิ่งใกล้ๆนี่นั่งเป็นแถวเป็นแถวเป็นแถวอยู่พี่น้องค่ะอยู่ใน
ที่ว่าอยู่ข้างหลัง
ข้างหลังพระพุทธรูปพี่น้องค่ะเมื่อวานเนี่ยป๊าดพี่น้องค่ะเพิ่นให้เห็น
ค่ะ
ปาฏิหาริย์มีกิ่งให้เห็นกลางเว้นแสกๆเนาะสุภาพเลยเนาะ
จ้ะ
ปาฏิหาริย์มีกิ่งให้เห็นกลางวันแสกๆนะคะพี่น้องเด้อแปลไทยความพุ่นเด้ เพราะว่า
<laughs>
<laughs> ได้ FC สิว่ามันคืออีหยังแอดเนาะค่ะ
จ้ะ
ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแล้วที่ถ้ำผาขาวเนาะค่ะแม่ซี่ออกมาเป็นกลุ่มให้เฮาเห็นกับตาจะๆเนาะสุภาพเลยเนาะ
แม่นค่ะ
โอ้ถือว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ค่ะพี่น้องค่ะครูบาอาจารย์เฮาก็กอบค่ะกราบขอขมาลาโทษนำเนาะเพราะว่าเฮาไปขอตัวดอกไม้สวรรค์เพื่อที่สิมาปั้นองค์ปู่ศรีสุโธแล้วก็ไปมุ่งหลังคาศาลาการประเรียนที่ถ้ำหมาจอกค่ะพี่น้องค่ะเฮาก็สิได้ลุยไปนำกันเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
FC แฟนช่องได้ซอยเสาซอยหยังมาเนี่ยโอ้ยเบิดเงิน 4-5 แสนแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะสั่งอยู่ถ้ำหมาจอกเบิดเงินประมาณงบประมาณ 4-5 แสนบาทแล้วเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
สุภาพรวยเฮาก็สิไปประสานงานต่อเรื่องหลังคาศาลาการประเรียนนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่ที่แน่ๆนี่ขอสั่งปู่ศรีสุโธให้แล้วก่อนเนาะสุภาพรวยเนาะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับ FC แฟนช่องที่ร่วมบุญมากก็ขอให้ได้กลับไปร้อยเท่าพันเท่าทวีคูณครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเนาะสุภาพเลยเนาะไปสัมผัสแม่เฮาดูหายใจออกข้างปากไปตอนนี้เฮาไปลองไปถามเนาะลูก
ค่ะ แม่
เออ
แม่สาธุเด้อจ้ะแม่
มีขั้นหอบแล้วนี่ สาธุลูกสาธุ
คลองกันไปทั่วแล้วเนาะแม่เนาะ
ออกกำลังยังไง
เอาลูกอ่ะ
แม่ออกกำลังยางไงแล้วพี่น้อง
รับต่อถามแม่เฮาดูแม่เฮาเห็นเมสซี่โมกันเมื่อวานนี่โมเมสซี่เนาะเมื่อวาน อยู่ในถ้ำผาขาวเมื่อวานนี่เนาะแม่เนาะ
เนาะ วันนี้แม่
เศร้าเมื่อย
เห็น
ถ่ายคลิปหลบน้ำเนี่ยเหรอ
แม่ชี
อ๋อ
ลบอาวุธนำอาวุธร้าย
<laughs> จ้ะ
นะ
วันนี้ที่เฮาไปทำผาขาวเนาะเป็นทำแม่ชีเนาะแม่เนาะแม่ได้เห็นคือแม่พรกับลูกบ่
จ้า เห็นเมสซี่ลูก
ค่ะ
เห็นเมสซี่อยู่หลังองค์พระใหญ่
แสดงว่าเห็นคือกันเนาะ
อืมเห็นคือกัน
เห็นคือกันลูก
สุภาพรวยเนาะ เนื่องจากอะ
แต่ว่านั่งก่อนอื่นนี่แม่เห็นอัน ตัวหนังสือก่อน
โอ้ตัวหนังสือก่อนเว้าช่วย
โอ้
ตัวหนังสือก่อนลูก
อืม
ขึ้นไปว่าท่านหอดอัน บ่ทันฮอด
สั้นสุดท้ายอันบ่สั้นสูงสุด
แม่นบ่ทันฮอดอันสั้นสูงสุดหรอก
สั้นพรหมโอ้สั้นนั้นก็สูงสุด
สั้
สั้นนิพพานค่ะ
สั้นนิพพานเมื่อวานนี่ขึ้นไปฮอดสั้นนิพพาน
นนิพพานบ่ขึ้นบ่ทันฮอดสั้นนิพพานหรอกลูก
อืม
เห็นแม่เหลือบเห็นก่อนแม่เห็นก่อน
ค่ะ
โอ้ยจะเป็นตัวใหญ่
อืม
เป็นตาสะอ่อนสะอ่อนโตเพิ่น
ค่ะแม่
ตัวหนึ่งน่ะพ่อปนน่ะ
บ่
เอาตัวมันปนนี่ละก่อนแม่
เอาตัวพ่อปนนี่บ่
อืม
แม่นแม่น FC พอได้มีปัจจัยเฮ็ดบุญแน่เนาะ
แม่บ่ได้บอกเลขเรื่องนี้เด้อ
แต่ว่าเห็นซื่อๆ
เห็นซื่อๆก็มาเว้าสู่ฟัง
เห็น
ค่ะ
อืม
เลข7เลข2
เลข7เลข2
อืม
เลข 7กับเลข 2 อันนี้เห็นจ้ะ
เนาะอันนี้เห็นเนาะเห็น ตอนเดินขึ้นเมื่อสั้นนิพพานเนาะ
ตอนเดินขึ้นเมื่อสั้นนิพพานจ้ะ
ค่ะ
เมื่อวานผู้ใดต้อง
บันไดนั่น227ขั้น
โอ้
บันได ขึ้นเมื่อสั้นนิพพานนี่
จ้ะ
227ขั้น
ยังไปเห็นอยู่พะนำก็เห็น27อยู่คือเก่าติแม่นบ่แม่
จะขึ้นไปเทิงก็เห็นเด็ก2กับเด็ก7คือเก่า
ตัวใหญ่คักเด้มาแม่ตัว
อืม
ตัวใหญ่
ใหญ่คัก
อัน ขึ้นบันได227ขั้นนี่
ค่ะ
ถ้าแม่แดนได้แม่แดนขึ้นเลย
โอ้ บ่เมื่อยเลยแม่นบ่แม่
บ้าน
บ่เมื่อยบ่หยังเลย
อืม
ย่างแซงโยมปัดปัดปัดไปเข้าเจ้าจนว่าโอ้มันคือคักไถแม่ว่าซั่น
ค่ะ
พระอาจารย์เพิ่นว่าแม่สิขึ้นบ่ได้
ค่ะ
แม่ว่าแม่สิขึ้นได้บ่ว่าซั่น
เออเป็นว่า
มันสูงแท้เด้อเพิ่นว่า
สิขึ้นอยู่บ่เด้พระอาจารย์ถามสิขึ้นอยู่
<chuckles>
จ้ะสิขึ้นอยู่บ่เพิ่นว่ามันสูงแท้เด้อเพิ่นว่า
บ่สิ สิไหวบ่น้อพุ่นน่ะ
เอาก็ 127ขั้นเนาะดู
200
อันโอ้227ขั้นเฮายืนอยู่สิแงนขึ้นไปอยู่สิแล้ว
เนาะสูงเนาะ
อืมสูงคัก <chuckles>
เอออยู่สิแล้ว แงนไปสิแล้ว
บ่แม่น บ่แม่นปลายไผ่พุ่นเนาะแม่เนาะ
พูดแล้วอุ้ยมันสูงกว่าปลายไผ่ลูก
แม่นบ่
แต่ว่าเวลาเฮาแงนนี่มัน แบบที่ว่ามันสูงแห้ง
ค่ะ
สูงบ่มีหม่องโลดอะตามแต่แม่ไปมานี่
จ้ะ
จ้ะเขาสุจิมก็ยังบ่สูงปาน
อืม อืม
ครับสุจิมแม่ก็เคยไปแล้วแต่ว่าบ่สูงปาน
ค่ะแม่ ค่ะ
สูงเพิ่นก็มีอันกระเสาขี่เนาะเขาสุจิมอันนี้ยาง
อันนี้ยัง <chuckles>
<laughs>
แต่ว่าก็สมความมุ่งมา่ปรารถนาเนาะแม่เนาะ
แต่ว่าก็ จ้า กับสมความมุ่งมา่ปรารถนาอยู่ดอกไปมาก็บ่เป็นหยังบ่เจ็บบ่สร้างว่าสิปวดขาปวดแข้ง
ค่ะ
จ้า ดีอยู่คือว่าปู่ย่าอยู่หั่นเพิ่นก็ดี
อืม
ดีหยังดีเพิ่น
เพิ่นได้ตามมาเข้าฝันแม่บ่ค่ะ
บ่เพิ่นบ่ได้ตามมาลูก
แล้วตอน
เพิ่น
อืม
เช้าเด้คือว่าตอนเช้านั่งสมาธิขึ้นไป
มาหาตาอันมาหาตาปู
อืม
เพิ่นอัน พาแม่ไปพุ่น นั่งสมาธิมื้อเช้านี่
ค่ะ
แม่เพิ่นบ่ได้พาแม่ไปดอกเพิ่นไปก่อนแม่
ค่ะ
เพิ่นไปก่อนแม่
อืม
แม่ไปที่แม่ไปอันรุ่นแม่ก็เลยเห็นเพิ่นนั่งอยู่เห็นเพิ่นนั่งอยู่พุ่นก่อนเด้อ
อืม
แสดงว่าต่างคนต่างนั่งสมาธิไป
ต่างคนต่างไปแต่ว่าไปพ้อกัน
ค่ะ โอ
ต่างคน้ต่างไปลูกบ่ได้นัดกันบ่ได้หยังกันบ่ได้เว้ากันเลยว่า สิไปหันไปนี่บ่ได้คุยกันเลยนั่งสมาธิไปพ้อกันอยู่พุ่น
จ้ะ ค่ะ
ก็มีซ้ำเนี่ยลูก
ค่ะ
แต่สุภาพเลือกก็เห็นชัดเจนอยู่ว่ามันแต่
ของสุภาพเลิศก็เห็น427ค่ะ
เออไปทำที่สอง
แม่นจ้ะไปเห็นตอนอยู่ถ้ำที่สอง
เห็นไปทำที่สองก็เห็น ทำที่สองกับ
ตรงที่เพิ่น
แง้นขึ้นไปกับ27อยู่เทิงเพอเบือ
ไป ตรงที่เพิ่นไป
เออ
ตายหรือว่าไป
แม่ซี่ไปนั่น
มรณะหลายๆหั่นเนาะ
แม่น
ค่ะแม่นค่ะ
ที่ว่าเขาจะไปเอาของดีกัน
ค่ะแม่น
แต่ก็ถือว่าก็เป็นตาย้านอยู่เด้ว่าสิพาสุภาพรวยไปนอนอยู่ได้มื้อน่ะ คัน 27เขานี่เจ้าพาไปนอนขอเลขโดยเฉพาะเลยได้พี่น้องเด้อ
<laughs> ไปแล้ว
FC แฟนช่องผู้ใดสิไปนอนนำก็มาเด้อ
แม่ซี่ก็สิไปสวดมนต์พุ่นแหละ
อืมค่ะ
ท่านเด็ก 27เขาแม่ซี่ก็ไปสวด
ต้องเก็บเขาไปสวดมนต์
เนาะ
มนต์อยู่พุ่น
กันเนาะแม่เนาะไปสวดมนต์ให้เพิ่น
จ้า
ค่ะ
ฟังเนาะ
จ้า
เออ
มันมีหยังได้พี่น้องคะเพราะว่าจังซี่ล่ะ ผู้ให้ถ่ายเป้มันหาแฟนบ่ได้พี่น้องก็เลยบ่มีผู้มาตัดไม้ตัดไหลให้พี่น้อง
<laughs>
ก็เลยใส่แต่แรงงานอันเมซี่นี่ล่ะกับพรพระรวยนี่ล่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าผู้สอนนอนไส้มันหายากได้คู่มือนี่เนาะสุภาพเลยเนาะเอาก็ฝาก
จ้ะ จ้ะ ค่ะ
FC ติดต่อให้นะแม่
<laughs>
แต่ว่าติดต่อผู้โสดเด้อผู้ม่วนขอนเด้อพี่น้องนะเพราะมีที่ดินหลายๆเพราะเสียพาไปเฮ็ดบ้านถ้ำพาไปเฮ็ดวัดจังซี่
อืม <laughs>
น่าจะว่าเลยนะเอาก็ฝากไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะดอกไม้สวรรค์เนาะค่ะ427เน้น27นะคะพี่น้องเด้อเอาไปรวยค่ะพี่น้องค่ะใหญ่เขาเจ้าว่าบ่ถืกแต่หลักหัวนะคะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะสวัสดีค่ะ